สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยนะครับ ชวนชมรถสวยๆ 1 คันนะครับ สภาพงามๆ 1 ใน 100 ครับ ตัวนี้กับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ เป็น 1.8 ตัว G นะครับ ปี 2003 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นตัวท็อป มีม่านหลังนะครับ ระบบไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เรียกว่าเต็มแน่นอนนะครับ กับคุณภาพของ Altis นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ กับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ 2 มือจากป้ายแดงนะครับ เรียกว่าดูแลมาดี ภายในสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงไม่มีดังเลยครับ ยางใหม่ด้วยครับ แม็กสวยๆแม็กเดิมเลยครับ ตัวนี้มีม่านหลังนี่แหละครับ ดูภายในนะครับ เบาะหนังงามๆแบบนี้นะครับ นี่ขนาดรถ 2 มือนะครับ ต้องบอกเลยว่าดูแลกันดีมากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทนไว้ใจได้ครับ Altis เป็นที่รู้กันสำหรับคนที่เล่นรถใช้รถ ลองชมดูนะครับ ภายในตกแต่งลายไม้นะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ครบแล้วครับรุ่นนี้ เกียร์ขั้นบันไดสวยๆนะครับ ภายในสะอาดสวยกว้างขวางนั่งสบายครับ ดูแลไม่ยากไม่เย็นไม่แรงไม่แพงครับสำหรับอะไหล่นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ลองชมดูได้ครับ คันนี้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis Club นะครับ รถสวยสภาพดีครับ เรียกว่าดูแลมาดีนะครับ ใครที่สนใจ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ภายในงามๆครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ เข้าไปที่ Altis Altis หน้าหมูก็ได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook YouTube มีคนรีวิว มีคนดู แล้วก็มีคนสอนเทคนิคต่างๆนะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถึงไมล์จะ 300,000 นะครับ แต่ดูแลดีมากๆนะครับ เรียกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องไมล์นะครับ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์นี่เราคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ รถคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ รถสวยนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ 135,000 บาทนะครับ กับ TOYOTA COROLLA 1.8G นะครับ ปี 2003 รถสวยสภาพดีครับ ใช้งานต่อได้เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ปีจะลึกแต่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ รู้กันดีครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไฟสปอตไลท์ไฟใสสวยๆนะครับ เช็คแล้วคัดแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ เวลาเราคัดรถนี่ถ้าชนหนักนี่เราก็ไม่รับอยู่แล้วครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับนำมาฝากนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งนะครับ ได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อนะครับ 135,000 บาทนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับสำหรับภายในก็ตรงเบาะคนนั่งนะครับ คนขับนะครับ ก็จะมียุบหน่อยนะครับ ใครที่ชอบหรือสนใจก็ไปเก็บทำที่หลังได้นะครับ หรือไม่ทำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องยุบอยู่แล้วครับ เพราะว่าเบาะคนขับจะใช้งานเยอะนะครับ โดยรวมนะครับรถสวยดีมากครับคันนี้เช็คชมนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ 135,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสภาพดีชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ